ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โทชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง สวัสดีค่ะนักเรียน พับกบเฮ้ย พบกับครูการนารีธรรมคอนบุรี กับรายวิชาชีววิทยาสาม เมื่อกี้ครูร้องเพลงอุทยานดอกไม้ เคยฟังกันหรือเปล่าคะ ลองไปหาฟังกันนะคะ นักเรียนจะได้รู้จักกับดอกไม้มากมายเลยค่ะ แล้วมาบอกครูด้วยนะคะว่าในเนื้อเพลงนั้นมีดอกไม้กี่ชนิด แต่เอ๊ะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าพืชมีดอกไว้ทำไม แล้วดอกของพืชแต่ละชนิดนั้นจะมีโครงสร้างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน กับหัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้ก็คือ โครงสร้างของดอกและชนิดของผล พร้อมไหมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบลาตีพยอมอังกาบ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายโครงสร้างและประเภทของดอก สอง อธิบายเกี่ยวกับจำนวนรังไข่และการเจริญเป็นผลชนิดต่างๆ เนื้อหาประกอบด้วย หนึ่ง โครงสร้างของดอก สอง ประเภทของดอก และ สาม ชนิดของผล การสืบพันธุ์เป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้พืชสามารถดำรงพันธุ์ไว้ได้ และพืชดอกก็จะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และไม่อาศัยเพศ พืชดอกก็จะมีการสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ดอกของพืชอาจจะมีรูปร่างและโครงสร้างแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราไปศึกษากันค่ะ โครงสร้างและประเภทของดอก ดอกโดยทั่วไปก็จะมีส่วนประกอบ สี่ ชั้น เรียงเป็นวงที่ฐานรองดอกหรือ receptacle โดยครูจะเรียงลำดับจากชั้นนอกสุดไปยังชั้นในสุดดังนี้
หนึ่ง วงของกลีบเลี้ยงหรือคาลิก ประกอบด้วยกลีบเลี้ยงหรือซีปอล เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากใบ มีสีเขียว ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มและป้องกันอันตรายแก่ดอกที่อยู่ภายใน สอง วงของกลีบดอกหรือโคโรลาประกอบด้วยกลีบดอกหรือพีทัลซึ่งจะมีสีสันสวยงาม สาม วงของเกสรเพศผู้ หรือแอนดิเซียม ประกอบด้วยเกสรเพศผู้ หรือสเตเมน ที่ประกอบไปด้วยสองส่วนที่สำคัญคือ อับเรณูหรือแอนเทอร์ ซึ่งภายในจะมีเซลล์กำเนิดไมโครสปอร์ mother cell ทำหน้าที่ในการสร้างไมโครสปอร์หรือเรณู และก้านชูอับเรณู หรือฟิลาเมนต์ เป็นก้านหรือท่อทำหน้าที่ในการชูอับเรณู สี่ วงของเกสรเพศเมีย หรือเจนิเซียม ประกอบด้วย เกสรเพศเมีย หรือพิสทิล แบ่งเป็นสามส่วนคือ ส่วนล่างสุดติดกับฐานดอกหรือรีซิปเตเคิล มีลักษณะโป่งพองออกมากกว่าส่วนอื่นๆ เรียกว่ารังไข่ หรือโอวารี ภายในรังไข่จะมีโครงสร้างเป็นก้อนกลมหรือรีขนาดเล็ก เรียกว่าออวุล ต่อจากรังไข่คือ ก้านเกสรเพศเมีย หรือสไตล์ เป็นก้านท่อยาวเชื่อมต่อจากยอดไปยังรังไข่ และเป็นทางผ่านของสเปิร์ม เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ และบริเวณปลายสุดคือยอดเกสรเพศเมีย หรือสติกมา ซึ่งจะมีสารเหนียวหรือขนช่วยดักจับเรณู
นักเรียนจะพบว่าดอกไม้โดยทั่วไปก็จะมีโครงสร้างของดอกที่เหมือนหรือต่างกันทำให้เราสามารถจำแนกประเภทของดอกตามเกณฑ์ต่างๆดังนี้
หนึ่ง ใช้เกณฑ์ส่วนประกอบของดอก จะพิจารณาว่าดอกไม้มีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วนหรือไม่ โดยแบ่งได้ดังนี้ ดอกสมบูรณ์ หรือ Complete Flower เป็นดอกไม้ที่มีส่วนประกอบทั้งสี่ส่วน เช่น อัญชัน จะมีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ดอกไม่สมบูรณ์ หรือ Incomplete Flower เป็นดอกไม้ที่ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป ทำให้ไม่ครบทั้งสี่ส่วน เช่น เฟื่องฟ้า จะมีกลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย จะไม่มีกลีบดอก แต่จะมีใบประดับ ซึ่งจะมีสีสันสวยงาม คล้ายกับกลีบดอกนั่นเอง สอง ใช้เกณฑ์การมีหรือไม่มีของเกสรเพศผู้และเพศเมียภายในดอก แบ่งเป็น ดอกสมบูรณ์เพศหรือ perfect flower คือดอกที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ซึ่งอาจเป็นดอกสมบูรณ์หรือดอกไม่สมบูรณ์ก็ได้ เช่น ดอกชบา จะมีทั้งเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ดอกไม่สมบูรณ์เพศ หรือ imperfect flower คือดอกที่มีเกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมียเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยดอกที่มีเฉพาะเกสรเพศผู้ เรียกว่า ดอกเพศผู้ และดอกที่มีเฉพาะเกสรเพศเมีย เรียกว่า ดอกเพศเมีย เช่น ฟักทอง ทั้งนี้หากพืชมีดอกไม่สมบูรณ์เพศที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในต้นเดียวกัน เรียกว่า ดอกแยกเพศอยู่ร่วมต้น หรือ Monoecious plant เช่น ข้าวโพด มะพร้าว ส่วนพืชที่มีดอกเพศเดียวอยู่คนละต้น เรียกดอกแยกเพศอยู่ต่างต้น หรือ Dioecious plant เช่น ตาล อินทผลัม สาม ใช้เกณฑ์ตำแหน่งของรังไข่เมื่อเทียบกับวงกลีบ ดอกที่มีรังไข่เหนือวงกลีบ เรียกว่า Superior ovary ดอกประเภทนี้จะมีรังไข่และวงเกสรเพศเมียอยู่เหนือวงอื่นๆของดอก เช่น มะเขือ ดอกที่มีรังไข่ใต้วงกลีบ เรียกว่า Inferior ovary ดอกประเภทนี้จะมีรังไข่ใต้วงอื่นๆ เช่น ฟักทอง สี่ ใช้เกณฑ์จำนวนดอกที่อยู่บนก้านดอก แบ่งได้สองแบบคือ ดอกเดี่ยว Solitary flower คือ ดอกที่มีดอกเพียงหนึ่งดอกบนก้านดอก เช่น ชบา มะเขือ ดอกช่อ หรือ Inflorescence คือดอกที่มีดอกย่อยมากกว่าหนึ่งดอก ติดอยู่บนก้านช่อดอก ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น ราชพฤกษ์ กล้วยไม้
ดอกของพืชบางชนิดที่เป็นดอกช่อ แต่ก็จะมีหลายคน เอ๊ะ หรือรวมนักเรียนด้วยหรือเปล่าคะ ที่จะเข้าใจว่าเป็นดอกเดี่ยว เช่น ทานตะวัน ดาวเรือง ดาวกระจาย และบานชื่น
เนื่องจากก้านช่อดอกของพืชเหล่านี้จะหดสั้นและขยายแผ่ออกเป็นวงคล้ายกับจาน เรียกว่าฐานดอกร่วมหรือ Common Receptacle ดังนั้นส่วนที่เห็นคล้ายกับกลีบดอกติดอยู่ที่วงรอบนอกของฐานดอกร่วม คือดอกย่อยที่เรียกว่า ดอกย่อยวงนอก ซึ่งมักเป็นดอกเพศเมีย อาจมีหนึ่งชั้น หรือมากกว่าก็ได้ ถัดเข้ามาก็จะเห็นดอกย่อยที่มีลักษณะคล้ายหลอดอยู่เบียดกันแน่น เป็นกลุ่มอยู่บริเวณตรงกลางของฐานดอกร่วม เรียกว่า ดอกย่อยวงใน ซึ่งเป็นดอกสมบูรณ์เพศ
ชนิดของผล ดอกทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ หลังการปฏิสนธิออวุลจะพัฒนาไปเป็นเมล็ด และรังไข่พัฒนาไปเป็นผล ดังนั้นการเจริญเป็นผลชนิดต่างๆ จึงเกี่ยวข้องกับจำนวนรังไข่ โดยผลจะแบ่งได้เป็น สาม ประเภท ตามกำเนิดของผล ลักษณะของดอก และจำนวนรังไข่ ดังนี้
หนึ่ง ผลเดี่ยว หรือ Simple Fruit เป็นผลที่เจริญมาจากดอกหนึ่งดอกที่มีรังไข่หนึ่งรังไข่ จะเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อก็ได้ ตัวอย่างผลเดี่ยวที่เกิดจากดอกเดี่ยวเช่น ฟักทอง ผลเดี่ยวที่เกิดจากดอกช่อเช่น กล้วย สอง ผลกลุ่ม หรือ Aggregate Fruit เป็นผลที่เกิดจากดอกหนึ่งดอกที่มีรังไข่มากกว่าหนึ่งรังไข่ เมื่อแต่ละรังไข่เจริญเป็นผลย่อยหนึ่งผล ทำให้แต่ละผลติดอยู่บนฐานดอกเดียวกัน ผลย่อยอาจแยกจากกัน เช่น จำปี จำปา หรือผลย่อยอาจเชื่อมติดกันคล้ายผลเดี่ยว เช่น บัวหลวง สาม ผลรวม หรือ Multiple Fruit เป็นผลที่เกิดจากดอกช่อ ซึ่งมีดอกย่อยจำนวนมาก และอยู่เบียดชิดกันในช่อดอกเดียวกัน และรังไข่ของดอกย่อยแต่ละดอกจะเจริญเป็นผลย่อยที่อยู่เบียดชิดกันบนก้านช่อดอก จนดูคล้ายเป็นหนึ่งผล เช่น สับปะรด
สรุปบทเรียน หนึ่ง พืชดอกจะมีการสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ สอง ภายหลังการปฏิสนธิออวุลก็จะมีการเจริญและก็พัฒนาไปเป็นเมล็ด ส่วนรังไข่ก็จะเจริญและพัฒนาไปเป็นผล สาม การเจริญเป็นผลชนิดต่างๆ ก็จะเกี่ยวข้องกับจำนวนดอกบนก้านดอกและจำนวนรังไข่ ตอนนี้นักเรียนก็ทราบถึงโครงสร้างของดอกและชนิดของผลแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถเข้าไปทบทวนในบทเรียนใหม่ได้ค่ะ แต่อย่าลืมไปนับดอกในเพลงอุทยานดอกไม้ให้ครูด้วยนะคะว่ามีกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดนั้นมีโครงสร้างและส่วนประกอบที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร และดอกเหล่านั้นสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นผลชนิดใดได้บ้าง จะได้เป็นการนำความรู้ที่เรียนกันในวันนี้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ